บิ๊กเอ็มเปิดใจครั้งแรกหลังผ่านมรสุมหนักถูกปลดฟ้าผ่าเครียดหนัก หลังจากที่พระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ถูกต้นสังกัดปลดฟ้าผ่าเจ้าตัวเผยเครียดจัดถึงขั้นไอเป็นเลือด และล่าสุดได้ออกมาเปิดใจที่แรกในรายการคุยแซ่บโชว์หลังฝ่ามรสุมดราม่าชีวิตบิ๊กเอ็มเผยว่า ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระก็รู้สึกหวิววิวเหมือนกันเมื่อก่อนเราอยู่ในบ้านตอนนี้เราต้องออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านแต่รู้สึกถึงอิสระภาพในการทำสิ่งต่างๆได้ร่วมงานกับนักแสดงคนอื่นๆที่เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงาน ปัจจุบันคุณแม่เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เจ้าตัวเล่าย้อนเหตุการณ์โดนปลดจากสังกัด เตรียมใจมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะข่าวมันรุนแรงมากตนอยู่กับช่องมานานรู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เตรียมใจว่ามันจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองผู้ใหญ่อธิบายให้ฟังตั้งแต่เกิดเรื่อง มันจำเป็นที่ต้องขอยุติสัญญาจริงๆเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบกับช่องผมพูดไม่ออกพูดได้แค่ครับ ทางผู้ใหญ่โทรหาตอนเช้าตอนบ่ายก็ประกาศครับเราเคว้งมากไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต พอเรามาเป็นอิสระแล้วไม่รู้ว่ายังทำงานในวงการบันเทิงได้อีกหรือเปล่ามันกลัวไปหมดเลยผมก็เครียด มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญก่อนที่ผมจะออกไปพูดกับพี่ณวัฒน์ คืนนั้นผมรู้สึกแย่มากกินข้าวไม่ได้กินได้ทีละคำนอนทั้งวันร่างกายก็ผอม คืนนั้นอ้วกออกมามีสีแดงปนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปทำบุญเดินไม่ไหวขับรถไม่ไหวนั่งเหมือนไม่มีวิญญาณ ผมนั่งสวดมนต์ข้ามปีกับคุณแม่ที่ห้องพระสวดจนข้ามปีผมให้แม่อวยพรให้ เพราะวันรุ่งขึ้นผมต้องไปแถลงข่าวกับพี่ณวัฒน์ผมกอดแม่แล้วร้องไห้บิ๊กเอ็มเล่า ตอนนั้นเครียดมากแต่ไม่ถึงกับว่าไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วไม่ถึงขั้นนั้นตนเป็นคนต่อสู้ชีวิตมาก่อน ตนรักและหวงแหนตัวเองมากกว่าที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้ยืนจุดนี้ได้มันผ่านอะไรมาเยอะ แต่มีความรู้สึกแวบหนึ่งว่าถ้าพรุ่งนี้เราไม่ตื่นละเรื่องราวพวกนี้จะยังอยู่ไหมหรือจบลง มันก็คิดแค่นี้กำลังใจแรกของเราเลยคือคุณแม่บางอย่างที่ข่าวเกิดขึ้นบางทีผมไม่ได้มีที่ปรึกษา เราปรึกษากันเองแม่ลูกพอมีอะไรผิดพลาดไปเราก็อยู่กันสองคนมีคืนที่ผมบอกแม่ว่าไม่ไหว วันรุ่งขึ้นผมต้องไปคุยกับพี่ณวัฒน์แม่โทรคุยกับพี่ที่สนิทกันว่าผมจะไม่ไหวไหมไม่รู้ แต่มันต้องสู้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะจบแค่นี้ก็เป็นเวรกรรมของเราแต่ถ้าเราได้ไปต่อก็ถือว่าเราคิดถูก แฟนคลับก็อยู่เคียงข้างผมตลอดรักและขอบคุณมากๆขณะที่คุณแม่ของบิ๊กเอ็มร้องไห้ในรายการ แล้วบอกลูกชายว่าสู้ๆค่ะแม่เป็นกำลังใจให้มันลืมยาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน คิดว่าลูกทำได้ บิ๊กเอ็มยังบอกอีกว่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมามันให้บทเรียนผมมานั่งคิดทบทวนต่อไปนี้เราต้องสแกนคน คิดแล้วค่อยตัดสินใจข้อดีข้อเสียมีสติมากขึ้นเลือกคบคน ขอบคุณรายการคุยแซ่บโชว์